ใดใดในโลกล้วนอนิจจัง แปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปได้ตลอด ควรกำหนดหมายถึงความไม่แน่นอนของสิ่งทั้งหลายไว้เสมอ จะได้ไม่ต้องผิดหวังรุนแรงเมื่อสิ่งทั้งหลายเปลี่ยนไป ขุนเขายังเปลี่ยนได้ แม่น้ำสายใหญ่ยังเปลี่ยนเส้นทางเดิน จิตใจคนยิ่งเปลี่ยนแปลงง่าย อย่าอิงอาศัยใครจนพึ่งตัวเองไม่ได้ ถ้าเขาเปลี่ยนไปเราจะตั้งตัวไม่ติด ที่ว่าแน่นอนก็ไม่แน่นอนได้ อย่าหวังอะไรให้จริงจัง ขวนขวายพึ่งตนเองอยู่เสมอดีกว่า อย่าอาศัยคนอื่นมากเกินประมาณ ถ้าเขาเปลี่ยนไป เราจะกลายเป็นง่อย ดีที่สุดคือพึ่งตัวเองให้มาก อย่าหวังอะไรเป็นจริงเป็นจัง
Dharma Sawaddee มูลนิธิพระพุทธสันติธรรม